เอ้า โทรศัพท์ผู้ใดวะ โทรศัพท์ดีคือบ่ดีนี่ กดมันก็น่าเอาใส่ได้อยุดตัวนี้เอา ผู้ดีตัวนี้กำลังสิหาเงินไปซื้อ เครื่องสำอางพอดีเลย เอาไปขายอยู่ร้านดีกว่า ต้องปิดเครื่องก่อน เสียวไปเสี่ยงไว้ต้องเสี่ยงไว้ก่อนที่เอาเราไปขายนี่เขาเจ้าสินำเห็นแน่นอนเลยต้องปิดเครื่อง เครื่องแล้วหาหม่องเสี่ยงดีกว่า ยังไว้ได้หนีเลยวะ เปี้ยงปกไว้ทุกคนมาเห็นดอกวะ
ห่วย หมู่บอกให้นำหาโทรศัพท์ให้เฮ็ดจากนำหาจาก จี พี เอส โทรศัพท์เพื่อนหาย แต่ว่ามันคือมาหยุดอยู่ตรงนี้เนาะสวนสิบแสนนี่เนาะ สัญญาณหยุดอยู่ตรงนี้แสดงว่า มันต้องมีคน เอามาฮอดนี่หรือไม่ก็เฮ็ดเหี้ยอยู่ตรงนี้ ไปย่างเบิ่งกันนะว่ามันหยุดอยู่เลาะนี่หาคนเบิ่งที่ตำแหน่งตำแหน่งมันหยุดอยู่นี่เลยนี่ จาก จี พี เอส ที่เบิ่งนี่ อ้าสุดยอดอีหลีว่ะ เบิ่งจาก จี พี เอส ก็ฮู้เลยว่าสัญญาณมันหยุดอยู่ตรงใดไหม เครื่องก็บ่ทันได้ปิดอยู่ มึงกันนะลองเช็คมึงกันนะ ห่วย ยาย เจ้าเฮ็ดหยังอยู่นี่
อิหยัง เอาเขาก็เก็บผักเก็บหญ้าเขาอยู่นี่แหล้วเนาะลกหญ้าผักเขาอยู่นี่แล้วเป็นหยัง
ห่วยโทรศัพท์หมู่หายพอดีเขาเลยให้นำมามันสัญญาณ จี พี เอส มันมาหยุดอยู่นี่เจ้าเห็นบ่
ไผสิไปเฮ็ดเนาะข่อยก็เฮ็ดเวียกของข่อยอยู่แหม
ข่อยต้องโทรเขากันนะข่อยว่ามันสัญญาณมันหายอยู่นี่เจ้าบ่เห็นติ
บ่เด้อล่ะ
เบิ่งเบิ่งข่อยสิลองโทรเขาเบิ่ง เอ้า ยาย นี่เด้ มานี่ลูก
เอา
นี่มันเสียงโทรศัพท์มันดังอยู่นี่โทรศัพท์เพื่อนนี่ของหมู่ข่อยนี่นี่ เจ้าออกมาไว้นี่แม่นบ่
บ่เด้อล่ะ
บ่ยังไดมันคือยังมาวางไว้นี่
จักแล้วเนาะ
ปาด ข่อยสิบอกเจ้าเด้อ การที่โทรศัพท์หยิบโทรศัพท์ได้เก็บโทรศัพท์ได้ก็สร้างขันบ่นำส่งคืนเจ้าของเขานั่น หรือว่าเจ้าของเขานำหาแล้วยังปฏิเสธหรือว่าสิเอาไปขายอยู่นั่นมันผิดกฎหมายเด้เข้าใจบ่ ยักยอกทรัพย์
เอาจักแล้วเนาะ
ซุมื้อนี้มันนำหาจาก จี พี เอส ได้นี่ล่ะ แม่นสิปิดเคียงปานใดเขาก็นำหาได้เด้ ถือว่ายักยอกทรัพย์มีความผิด ตามมาตราอาญากฎหมาย ปรับบ่เกิน หกพัน บาท จำคุก ไม่เกินสามปี
คือสิว่า
จำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินหกพันบาทนี่ล่ะเขาเอิ้นว่ายักยอกทรัพย์
เอ้า
จื้อไว้คันได้โทรศัพท์แล้ว เอาไปนำคงคืนหรือเอาไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจไว้เข้าใจบ่สิมาบ่ฮู้บ่เห็นข่อยมีแต่สิเอาไปขายอย่างเดียว บักปอกทางเอาเด้
โอ้ย
จื้อ
ไปสิไปรู้จักเนาะ
มันมีความผิด จื้อไว้เด้อบาด